สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ต้นชานนท์มิตซูออโต้เฮาส์วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีขั้นตอนการดูปียางและความเสื่อมสภาพของยางนะครับ ไปดูเลยครับ วิธีการดูปียางนะครับ เลขของยางจะระบุ 4 ตัวนะครับ คู่หน้าจะเป็นสัปดาห์ คู่หลังจะเป็นปีพศนะครับ อย่างเส้นนี้นะครับ ก็เป็นสัปดาห์ที่ 28 ปี 24 ขั้นตอนที่ 2 นะครับ วิธีการดูการเสื่อมสภาพของยางนะครับ ยางนี่เราจะระบุได้ 2 อย่างคือ รถไม่ค่อยได้ใช้กับรถที่ใช้ ถ้ารถที่ใช้เนี่ยนะครับ ตอกยางเราจะมองสภาพตรงช่วงเขาเรียกว่าสะพานยาง สะพานยางตรงนี้นะครับ ใช้ไม้บรรทัดหรือเครื่องมือที่เราวัดที่เราดูได้นะครับ ห้ามต่ำกว่า 2 มิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้ถ้าต่ำกว่า 2 มิลลิเมตรถือว่ายางลูกค้านี่เริ่มเสื่อมสภาพแล้วนะครับ ขั้นตอนที่ 3 นะครับ อันนี้เป็นการดูสภาพของยางภายนอกนะครับ เราจะดูว่ายางตรงเส้นเนี้ยมีความเสื่อมสภาพแตกลายงานหรือเปล่า มีรอยฉีกขาดแก้มยางหรือเปล่า เราดูโดยรวมจากวงยางนะครับ แล้วก็ดูจากเนื้อยางเสื่อมสภาพหรือเปล่า อันนี้นะครับเป็นขั้นตอนการตรวจสอบยางเบื้องต้นด้วยตัวเองนะครับ ครับ แต่ถ้าลูกค้าสงสัยกังวลในเรื่องของการตรวจสอบยางนะครับ แนะนำลูกค้าตรวจสอบเข้าสู่บริการเพื่อคำแนะนำเพิ่มเติมได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิธีการดูยางนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามของเราไว้นะครับ เราจะมีคลิปดีๆลงให้ลูกค้ารับทราบและเรียนรู้ด้วยตัวเองได้ครับขอบคุณครับ